คลิปนี้เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มให้อีกอันนึงเป็น ต้นกาบหอยแครงกับหม้อข้าวหม้อแกงลิงครับ เห็นไหมว่าตำแหน่งที่ผมวาง จะอยู่ เยื้องๆอยู่ประมาณใต้ชั้นบนครับ ก็คือได้รับแสง ระดับหนึ่ง แต่ว่าก็จะไม่ได้รับแสงเต็มที่เหมือนต้นอื่น เราจะค่อยๆปรับครับ ประมาณเนี้ยผมกล่าวว่า จากสภาพแวดล้อมที่หาข้อมูลมาก็คือแดดตีว่าประมาณว่าแดดรำไรโดยประมาณ แต่ว่าผมก็จะครอบ ด้านบนไว้แบบนี้ครับ เพื่อคุมความชื้น ส่วนหม้อข้าวหม้อแกงลิงมันครอบไม่ได้ ผมอาจจะต้องไปหาตัว ขวดไซส์ใหญ่หน่อย เพราะว่าเขาเกินออกมานอกกระถาง ส่วนประมาณช่วงผมปิดไฟประมาณสักทุ่มหนึ่งผมก็จะเอาฝาออกแล้วครับ เผื่อว่า อ่า เขาจะได้พวกแมลงอะไรพวกยุงอะไรพวกเนี้ยครับ ก็เผื่อจะได้เป็นอาหารเขาได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จากที่เขายุบที่เขาแบนๆสภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็กลางแล้วครับ เห็นไหม ฟื้นแล้ว ปากอ้า ตัวนี้หุบไปแล้วอาจจะได้ เพราะว่าเมื่อคืนผมเปิด เปิดตัวข้อไว้อาจจะได้ยุงไปแล้วตัวหนึ่ง จะเป็นยุงจากพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เป็นพวกหนอนแดง ในตู้ปลาก็จะมียุงบ้างครับ พวกนี้นี่ปิดไปหนึ่ง ปิดไปสอง ตัวนี้ใบ อ่ากาบเขาหักไปแล้วตอนส่งมา แต่เขาก็ยังใช้งานได้นะ เพราะว่าเขาเปิดอ้าไปแล้วครับ ให้ดูว่าต้นเขาฟื้นแล้ว แต่ว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นราหรือเปล่า หรือว่าเป็นขุยเขาปกติ มันเป็นราเลย ตัวนี้ไม่ได้ครอบครับ ก็ดูไปละกัน เพราะว่าอันนี้เราวัดอะไรไม่ได้เลยครับว่าเขาฟื้นหรือไม่ฟื้น แต่ว่ากาบหอยแครงมองเห็นชัดเจนเลยว่าเขาฟื้นแล้ว อาจจะต้องรอลุ้นยอดนี้ใหม่ครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนแบบ ตอนส่งมามันถูกกดน่ะ มันเขาอาจจะช้ำหรือว่าเซลล์ตรงนี้อาจจะตายไปแล้ว ต้องรอดูยอดนี้ว่าเขา ยอดเขาเดินต่อไหม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่